สวัสดีครับวันนี้ก็ผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ ของรางวัลจาก stage วิ่งก็ได้จบลงแล้ว ผมก็อยู่ที่อันดับ 12,073 นะ คือตอนแรกผมกะจะไต่ไปเอาอันดับสักหมื่นนิดๆเอ้ยเอาแบบให้มันต่ำกว่า 10,000 อ่ะเพื่อจะได้กบดำ1ตัว แต่ว่าทีนี้คือผมเข้ามาเล่นตอนประมาณ9โมงเนี่ยแล้วผมก็ลืมไปว่าวันนี้มันเป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรเป็นวันปิด ด่านผมก็เลย มีเวลาเล่นอีกแค่1ชั่วโมงนะจากอันดับผมที่ 15,000 ผมก็ทำมาได้สุดแล้วถึง 12,000 ก็โอเคอยู่นะได้กบแดงอยู่ ก็ไม่เป็นไรไปเนาะผมพลาดเองแหละในจุดนี้นะ ส่วนอันดับกิลก็ 3,000 กว่าแต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อย มีผลสักเท่าไหร่เพราะกิลผมก็ไม่ค่อยมีใครเล่นอะไรไง มาเดี๋ยวมากดรับกันอันนี้ก็เป็น1ตัวกระชาคัมภีร์อีก30ใบคือคัมภีร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยนะ โอเคตัวกระชา13ใบนะแล้วก็เหรียญอีก10,500,000นี่คัมภีร์อีก300กว่าแล้วก็เขี้ยวมังกรอีก41โอเคแต่เนื่องจากผมไม่มีเกียร์7ดาวนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมมีเขี้ยวกับมังกรไม่ใช่ดิมีเขี้ยวกับคัมภีร์เท่าไหร่ ผมว่าน่าจะมีสักประมาณ เกือบพันอะเขี้ยวนะส่วนคัมภีร์นี่ก็เกือบหมื่นอยู่ได้ น่าจะประมาณนั้นแหละ โอเคมีคัมภีร์อยู่ 8,700 ส่วนเขี้ยวมีอยู่870ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูห้องทดลองมีอะไรบ้าง โอเคไม่มีอะไร เดี๋ยวมาดู PVP กันสักหน่อย อยู่โก1โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น PVP กันสักหน่อยละกัน มา ทีมแรกมีตัวบิน โอเคได้อยู่นะ ผมจะใช้ทีม2แล้วกันเพราะว่าผมจะใช้บอสปราบผีไปเก็บตัวบินนั่นเองโอเคเดี๋ยวมากดกัน คือตัวบินเอ็ดเวิร์ดบินเนี่ยผมว่ามันก็ ดีอยู่นะแค่มันอาจจะแพ้ ทางตัวกันบินตัวใหม่แค่นั้นเองส่วนตัวกันบินอื่นๆผมมองว่า เอ็ดเวิร์ดบินค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ แต่เราก็ต้องติดเกียร์ดีนิดหนึ่งเนาะ โอเค มาตอนนี้ตัวบินก็ออกมาแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่า บอสปราบผียังจะเก่งอยู่ไหม ผมว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับแบบบอสปราบผีในปัจจุบันอยู่นะ คือมันก็ยังเป็น ranger ที่เป็นการบินสายไหวพริบเนาะหลายๆคนก็อาจจะมีติดทีมกันบ้างแหละผมก็อยากจะเอามารีวิวอยู่นะว่ามันเก่งแค่ไหนเนี่ยสัญลักษณ์บนหัวนี่ก็คือ skill ของบอสปราบผีนะ skill มันอะโดนง่ายแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงอะบอสปราบผีเนาะ โอเคก็ปล่อยเน้นปริมาณดีกว่านะ นี่ไม่ได้คุณภาพแล้วก็เน้นปริมาณเอา โอเค ทีมนู้นก็มีเมลิโอดัสด้วยนะก็ไม่เป็นไรเรามีเจ้าคิงเอาไว้ปราบอยู่ ก็ชนะไปทีมแรกนะ ทีมนี้อาจจะอ่อนไปนิดนึงนะ ผมมองว่า มีแค่ไลเนอร์กับเมลิโอดัสที่ max อะก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ นี่ตอนนี้ก็อยู่ plat 3แล้ว คือพรุ่งนี้มันจะเป็นวันอะไรนะ เขาเรียกว่าวันปิดบำรุงฐานทัพใช่ไหม ก็คือวัน ที่ตัวเกมมันจะอัปเดตนั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะมีแสงมืดตัวเก่ามาขายหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกไหม แต่ที่แน่ๆเลยก็จะมี Guild War กับ Guild Raid ซึ่งผมก็ ค่อนข้างที่จะดีใจในส่วนนี้เนาะ เพราะว่า ทีมผมมันก็เป็นทีมที่ไม่ค่อยมีเกียร์สักเท่าไหร่ไง Guild Raid มาก็ ถือว่าอาจจะโดนใจใครหลายๆคนเลยนะที่ต้องการเกียร์ดีๆเนาะ โอ้โหทีมนี้ทีมสวยมากเลยอะดูดิ แต่ว่าไม่เป็นไรขอข้ามก่อนละกัน ผมสู้ไม่ไหวแน่เลย มาข้าม โอ้โหทำไมไม่เจอทีมที่ เราพอสู้ได้เลยเนี่ย โอ้โห แสงมืดเยอะไป ทีมนี้ น่าจะ max เยอะไปไม่น่าไหว เราก็ต้องคัดทีมตีเนาะ ผมเข้าใจแหละทีมเพื่อนๆก็อาจจะ ranger น้อยหรือว่า ranger ไม่มากเหมือนผมเงี้ยเราก็ต้องคัดทีมที่เราคิดว่าเราสู้ได้นะ ทีมไหนที่เรารู้สึกว่า เราสู้ไม่ไหวหรือว่าเขาโหดเกินไปแล้วก็กดข้ามเลยนะ ไม่ต้องไปฝืน เพราะมันจะทำให้เราแพ้นั่นเอง มาเดี๋ยวขอรีสักนิดนึง อุ้ยทำไมไม่มีคน <laughs> ที่เราพอสู้ได้เลยเนี่ย ทีมนี้โอ้โหมีอาม่า max ไม่น่าไหวนะ ทีมนี้โอ้โห max เยอะเกิน ทีมนี้ โอเค เดี๋ยวมาเจอทีมนี้กันนะ ก็มีตัวแสงอยู่3ตัว แต่ไม่เป็นไร เรามีกันบินอยู่ แต่ว่าตัวที่น่าเป็นห่วงก็น่าจะเป็นคิริว ซึ่งผมไม่ได้เอา ตัวตลกมาก็อาจจะเก็บยากนิดนึง ไม่เป็นไรเน้นปล่อยเอ็ดเวิร์ดละกัน คือเอ็ดเวิร์ดเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังดีอยู่นะ คือผมชอบตรง skill buff มันอะเป็น skill เพิ่มอัตราการใช้ skill แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบ skill ให้กับทีมนะ buff ไกลด้วยแล้วก็ buff ถี่ด้วย Ranger ยุคเก่าๆอ่ะเป็นตัวละครที่ส่วนใหญ่มันจะ skill cooldown ค่อนข้างต่ำนะ 2-3 วิอะไรประมาณเนี้ย ส่วนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยดูเลยนะมันจะใช้ skill หนึ่งแบบรัวๆเลยอ่ะ มันเป็นตัวยุคเก่าไง skill ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ มีใบ้ด้วย มี damage พิษด้วย แต่ผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เอามา buff มากกว่าเนาะ แล้วก็มันยืนไกลด้วยไงประเด็น คือผมชอบมันมากๆเลยอะ นี่ ก็เน้นปล่อยตัวบินหน่อย แต่ตัวบินเขาตายแล้วนะ เนี่ยตัวปัญหาของผมคิริว คือผมไม่ได้เอาธาตุน้ำมาไง อาจจะสู้ยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเราเน้นใช้ item เอา แล้วก็ยิงจรวดตุ้ม นี่คิริวเราก็น่าจะหวังพึ่งจาก damage เจสสิก้านะ เพราะว่าเราไม่มีธาตุน้ำที่จะเป็น damage แรงๆเลยเนาะก็เอา เอ็ดเวิร์ดไปใบ้ละกัน แล้วก็เอาเจสสิก้าไป เก็บงาน โอเค ส่วนตัวอื่นๆก็น่าจะไม่รอด นี่ชนะไปอีกแล้วนะ เราก็ต้องคัดทีมตีนิดนึงเนาะเราจะได้ชนะโอเค เดี๋ยวมาตีสักทีมแล้วกัน ส่วนตัวกาชาใครเก็บมาจะเปิดก็ได้นะมันมี ranger ตัวแซลลี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปดู กาชาก่อนละกันตู้กาชาผมก็มีอยู่46ใบแต่ว่าผมจะไม่เปิดนะ ผม มี ความหวังว่าเดือนเนี้ยมันจะมีแสงมืดมา <laughs> ผมหวังไว้อย่างนั้นนะผมก็เลย รอดีกว่าเนาะ จะเอาตัวกาชาเนี่ยไปเปิดหาแสงมืดดีกว่าคือทีมผมก็ อาจจะมีแสงมืดในประมาณนึงใน ระดับหนึ่งแต่ผมมองว่าผมยังขาด ตัวมืดหลายๆตัวอยู่นะ คือแสงมืดผมก็เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนี้แหละ ก็จะมีแซลลี่บินก็ใส่เกียร์เป็นเกียร์ฟรีล้วนๆเลย อันนี้อาจจะต้องสุ่มมานิดนึงแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็มีแซลลี่ครูฝึกสัตว์ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วนะ คือด้วยความที่มันใช้แร่เยอะมากแล้วก็ skill ดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมัน skill ไม่ค่อยแรงอ่ะส่วนใหญ่เป็น damage พิษแล้วก็เปลี่ยนธาตุแสงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเห็นผลยากนิดนึงก็อาจจะไม่มีใครใช้กันเนาะอีกอย่างหนึ่ง combo ตัวนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีใน ช่วงนี้นะ ต่อไปเจสสิก้าอันนี้คือตัวแบกของผมเลยถ้าผมไม่มีตัวนี้ผมก็อาจคิดว่าผมอาจจะไม่ยืนหลีกเพชรได้เลยนะคือตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ คอยทำ damage ให้กับทีมผมเลยนะ แล้วก็บอสปราบผีอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่มีตัวนี้ผมก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะเพราะว่าทีมผมก็ยังไม่มีการบินที่ดีกว่านี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวของ ID ผมด้วยมั้งที่เป็นการบินนะ แล้วก็มีโคนี่นักพนันมือโปรตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทีมผมเล่นง่ายมากเลยนะด้วยความที่มันมี skill ป่วนแล้วก็ buff ให้ทีมด้วยทำให้ผมกันบินง่ายขึ้น stun ฝั่งตรงข้ามทำให้ทีมผม เขาเรียกว่าอะไร เล่นง่ายขึ้นนั่นแหละโอเคเพราะว่าเขาโดน stun เราก็จะไม่ได้โดน damage อะไรจากฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วทำให้เราสามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้เร็วยิ่งขึ้น แถมยังมี combo ตัดแร่ด้วยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ สำคัญกับทีมผม ต่อไปก็จะเป็นบอสปราบผีตัวนี้ก็จะเป็น ร่างต้นของตัวนี้เนาะซึ่ง ผมก็มี2ตัวก็ไม่เป็นไรเก็บไว้แล้วกัน ก็มีประมาณนี้แหละแสงมืดผมนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าธาตุมืดผมมี นี่ผมมีแค่3ตัวผมรู้สึกว่าผมอยากได้ โยมิ แล้วก็อลิติกิเข้ามาในทีมอยู่นะแล้วก็เจมืดด้วย ในธาตุมืดเนาะเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันว่าธาตุมืดมีตัวอะไรน่าสนใจไหมนะ เอาเป็นร่าง hyper แล้วกันมันจะได้ไม่ดูสับสน โอเคเนี่ยธาตุมืดผมมีแค่3ตัวตามนี้เลยนะ คือหลักๆที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นเจมมืดนี่ตัวนี้ผมก็อยากได้มากเอามา combo กับเจสสิก้า แล้วก็ แซลลี่หิมะก็อยากได้อยู่อลิติกิ ก็เอามา ช่วยเสริม การรี skill ให้ทีม แล้วก็โยมิ โยมินี่ก็อยากได้อยู่นะ ด้วยความที่ skill มัน เป็น damage ธาตุมืด ผมรู้สึกว่าตัว damage ธาตุมืดอ่ะจะหาได้ยากมากเลยอ่ะ ดูดิ ในนี้แทบจะไม่มีตัวไหนที่เป็นตัว damage ธาตุมืดเลยนะ แล้วก็จะมีเบสบอลกับโยมินี่แหละที่สามารถทำ damage ได้รุนแรงนะ ส่วนนอกนั้นก็ แทบจะไม่เป็น damage หลักเลยอย่างเจมมืดเนี่ยมันไม่มี skill ที่สร้างความเสียหายนะ ส่วนใหญ่เป็น skill ป่วนโคนี่นี่ก็ด้วยนะ ไม่มีความเสียหายอะไร ส่วนอลิติกิมันเบาไปนะ ไม่มีด้วยซ้ำดูดิ มีแค่ stun นะ แล้วก็ ยกเลิกอะไรอีก ส่วนตัวนี้มันเป็น damage พิษ มันก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่เนาะ หลักๆก็น่าจะมาจาก เบสบอลกับโยมินะ ใน damage ธาตุมืด ผมก็เลยมองว่า เป็นอีก2ตัวที่น่าสนใจมากๆเลย ส่วน ranger ธาตุแสงตัวที่น่าสนใจ ผมคิดว่าน่าจะเป็น มูนไอฮอกกี้ อาม่า ประมาณนี้แหละสำหรับทีมผมเนาะ ส่วนนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ก็หลักๆก็จะเป็นตัวกันบิน อาม่าเอามายืนให้ทีม แล้วก็บาวแสงนี่ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้มา ทีมผมอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เพราะผมไม่มีเกียร์รถแร่ใส่ให้ไง ก็เลยอาจจะอีกอย่างนึงบาวแสงมัน เขาเรียกว่าอะไร มันเพิ่งมาด้วยไง มันอาจจะ ยากนิดนึงในการที่เกมเอาจะเอามาขายย้อนหลังเนาะ หลักๆก็จะมีที่ตัวที่ผมอยากได้ก็จะมี มูนไอฮอกกี้ อามาเทราสึประมาณนี้แหละ ส่วนนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ส่วนตัวนี้เหมือนจะดีนะ แต่ผมรู้สึกว่า skill มัน ไม่ค่อยจะติดแม่นสักเท่าไหร่อ่ะอลิติกิน่าจะดูดีกว่านะ ประมาณนี้เนาะสำหรับแสงมืด โอเค ผมก็หวังว่าแสงมืดจะมาเนาะ เราก็มาลุ้นกันนะว่ากลางเดือนนี้หรือว่าภายในเดือนเนี้ยจะมีแสงมืดมาให้เราสุ่มกาชากันไหม ส่วนรูบี้ผมจะไม่สุ่มแล้วนะ ผมจะ มันเป็นซีรีส์เนาะ ผมทำเป็นซีรีส์ 3,000 บี้พี่ทำได้ โอเค ซีรีส์นี้ผมก็จะทำเกี่ยวกับการเก็บรูบี้ให้ถึง 3,000 แล้วก็ไปถล่มเปิดเกียร์จันทราที่จะมาในกันยายน แต่ผมไม่การันตีนะว่ามันจะมา แต่ มันจะมา ผมว่าโอกาสมามันสูงมากเลยนะ เพราะปีที่แล้วมันก็มาในกันยายนใช่ไหม ก็เหมือนกับเกียร์คริสต์มาสอ่ะ มันจะมา ในเดือนธันวาช่วงปลายปีประมาณนั้นอ่ะ มันจะมาทุกปีเลยนะ 3-4 ปีมาแล้ว ผมก็เลยคิดว่าไอ้พวกเซตเกียร์จันทราเนี่ย โอกาสสูงมากๆที่มันจะมาในเดือนกันยายนครบรอบ 7.5 ปี ก็มารอลุ้นแล้วกันเนาะว่าจะมาตามที่ผมคิดไว้ไหม แต่ปีที่แล้วมันมานะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก่อน รูบี้ผมก็จะได้มาจากตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ PVP อย่างเดียวเนาะ คือผมอาจจะไม่ใช่เป็นสายฟรีล้วนนะ แต่ผมก็จะเป็นสายที่แบบ เน้นเติมแพ็คที่ผมคิดว่า มันคุ้มค่ากับเรามากๆ ส่วนแพ็คไหนที่ผมรู้สึกว่า มันไม่คุ้มเอาซะเลย หรือว่ามันเป็นการละลายเงินที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ผมก็จะไม่เติมเนาะ แล้วก็จะเน้นเติมแต่ แพ็คที่ผมคิดว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้อะที่มันไม่แพงเกินไปนะ ก็จะมีแพ็คนี้แหละน่าสนใจมากเลย เดือนหนึ่งก็200กว่าบาทเองนะ ก็เก็บวันละ10บาทก็น่าจะ พออยู่นะ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งแพ็คนี้มันก็ไม่ได้มาบ่อยๆนะ มันก็นานๆทีก็มา ครั้งหนึ่งเนาะ ก็29บาทเอง แต่ผมมองว่าคุ้มมากเลยนะ ได้ขนนกตั้ง450ชิ้น แล้วก็ได้ ruby อยู่60ถ้าเกิดเรามาดูตรงเนี้ย ถ้าเราจะซื้อขนนกอะดูดิ10 ruby มันได้แค่88ขนนกเองนะ ดังนั้น400 ruby ก็ประมาณ 50เพชรเลยนะ ก็ถือว่าประมาณ50บาทเลย ถือว่าคุ้มมากๆเลยได้ประมาณ60เพชรก็ถือว่าคุ้มแล้วอ่ะได้ขนนกก็ถือว่าเป็นของแถมอีกเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็ฝากติดตามซีรีส์ของผมด้วยนะ 3,000 บี้พี่ทำได้เนาะ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ก็จะมาอัปเดตในทุกๆวันอาทิตย์ของแต่ละอาทิตย์เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นวันที่เราจะได้รูบี้ฟรีจาก PVP นั่นเอง โอเค ผมก็ จะพยายามทำให้เต็มที่อย่างที่สุดนะ แล้วก็เรามารอลุ้นกันเนาะว่าแสงมืดจะมาในเดือนนี้ไหม คือผมก็จะได้ตัวกาชาเพิ่มอีก5ใบตรงนี้นะ นี่ก็ต้องภารกิจตรงนี้ 14 ครั้งแล้วอีกครั้งหนึ่งเอ้ย อีก 6 วันก็จะได้อีก5ใบกาชา ก็จะมีอยู่ 50 ใบก็มารอลุ้นนะว่า แสงมืดจะมาให้เราสุ่มกันไหม ก็ผมก็ถ้าเกิดมาผมก็หวังว่าทีมผมจะเปิดได้เนาะ โอเค เราก็ตัดจบกัน <laughs> ได้สักทีแล้วกันเนาะ มันก็ผ่านมานานละ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันปิด อะไรนะ ปิดซ่อมบำรุงฐานทัพตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ก็เป็นเวลาที่เราไม่สามารถเล่นเกมได้นะ เอาเป็นว่าใครจะเคลียร์ภารกิจอะไรก็รีบๆเคลียร์กันให้ก่อนเวลานี้แล้วกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็เจอกันในคลิปใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ